สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่จังนับแชร์ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MyThy Channel จิ๊ปปี้ <laughs> เฮ้า หล่อเท่ smart ไปเลย คอนเทนต์ใหม่ของ MyThy ในชื่อว่าจุดจุดจุดสิ่งที่ MyThy อยากทำตามความฝัน ที่ต้องเป็นจุดจุดจุดเพราะว่ายังไม่รู้ว่ามีกี่สิ่ง ตอนแรกคิดว่าจะทำ100สิ่งที่ MyThy อยากทำ ก็กลัวว่า มันจะไม่ถึง100ก็เลยเป็นจุดๆๆแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ก็นะครับ เป็น คอนเทนต์ พูดคุย เรื่อยเปื่อยนะครับ อาจจะไม่ได้เป็น live stream นะ แต่ทุกคนก็สามารถที่จะ ทิ้งคำถาม ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้ว MyThy ก็จะมาอัดคลิปแบบนี้ บอกทุกคนตอบคำถามทุกคน นะครับ ว่าแต่ทำไมปากมันขยับน้อยจังนะ ครับ ก็ เป็นสิ่งที่ MyThy อยากทำตามความฝันนั่นเองนะครับสำหรับ EP เปิดวันนี้นะครับกับ สิ่งที่ MyThy อยากทำตามความฝันนะครับผมก็คือ การเป็นสตรีมเมอร์เย้อ้าวผิดอัน เย้ ก็ เป็นฝันแรกนะฮะที่ ได้เริ่มทำนะครับ ซึ่งทำมานานแล้ว นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ ใช้ชื่อว่าจังนับ Channel นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครที่ เคยดูนะ หรือรู้จัก MyThy หรือ เอ๊ะ เจ้าเด็กหัวขาวนี้มายังไง ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เปลี่ยนจากจังนับ Channel มาเป็น MyThy Channel นั่นเอง ส่วนเหตุผลว่าเปลี่ยนทำไมนั้น จะมีอยู่ใน EP ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เดี๋ยวบอก เราติดตามไปกันนะ สตรีมเมอร์เนี่ยก็ทำมา สักพักแล้วนะ ทุกคนทำมาตั้งแต่ เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆแล้ว MyThy หรือจังนับ Channel เนี่ยทำมาก็ ราวๆ 2-3 ปี มั้ง คือจริงๆทำมานานแล้วครับ แต่ว่า ก็ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดนะ เพิ่งมาจริงจังก็ ประมาณ 4-5 เดือนมั้ง นะครับ ก็กลับมาทำแบบจริงจัง ในเกม Apex Legends นะฮะ ซึ่ง ก็เป็นเกมที่ ตอนนั้น ต้องบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจจะเล่น Apex Legends นะ แล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าไม่ค่อยมีคน stream แต่เล่นเพราะ ไม่มีเกมเล่นนั่นเอง ที่ใส่เอฟเฟกต์นี้เพราะกดผิด <laughs> นี่ต้องเป็นอันนี้ เพราะไม่มีเกมเล่นนั่นเองทุกคนก็เลย stream Apex Legends แล้วก็ได้ทุกคนมาช่วยดูช่วยอะไรก็มีผู้ติดตามเพิ่มนะครับ หลังจากที่เล่น Apex Legends ได้สักพักหนึ่ง
โอ้
ก็รู้สึกเบื่อมาก ไม่ใช่ว่าเบื่อเพราะว่าอะไรนะ คือหนึ่ง พอมันเป็นเกมออนไลน์แนว FPS ใช่ไหม มันก็ต้องมีเก็บ rank ไต่ rank และเกมเนี่ยมันเป็น
อุ้ย
1 ตี้ 3 คน 1 squad 3 คน
ขอบคุณนะครับ
ซึ่งผมไม่มีเพื่อนเล่นทุกคน ผมไม่มีเพื่อนเล่น จริงๆก็มีคนดูอยากเล่นด้วยอะไรด้วยแหละ แต่ว่าเราก็อยากจะแบบว่าโซโล่นะ แล้วก็ขึ้น rank สูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ด้วยว่า MyThy เป็นคนเล่นเกมไม่เก่ง ซึมเลย มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า <coughs> rank วน คือพอเล่นๆใช่ไหมทุกคน
บ้าเอ้ย
พอเราเจอ teammate ดี เราก็บวกแต้ม บวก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  ได้แชมป์ เกมต้องบอกก่อนว่าเกมเนี่ยมันเหมือนกับ PUBG ที่เป็น Battle Royale แล้วก็เป็น Battle Royale FPS เหมือน PUBG เลยนะครับ แต่ว่าเพิ่ม skill เพิ่มอะไรเข้ามา ซึ่งพอเราเจอ teammate ดี แล้วเป็นจังหวะเรายิงได้ เราก็แชมป์ใช่ไหม มันก็บวกแต้ม เหมือนกับ Valorant แต่พอเราเจอ teammate ดี เรายิงไม่ได้ มันก็ลบแต้ม หรือเรายิงได้ teammate ไม่ดี แต้มมันก็ลด มันก็จะเป็น loop วนไปวนมา วนไปวนมาแบบไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมล่ะ ก็เลยเลิกเล่นไป แต่เลิกเล่นน่ะมีเหตุผลนะ คือเดิมทีแล้วอ่ะ MyThy อยาก stream เกมอ่ะ เกมเนื้อเรื่อง เพราะว่า MyThy ชอบนั่งดูพี่เอก Heartrocker แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องเคยดูใช่ไหมล่ะ ซึ่ง MyThy อะชอบแบบนั้น MyThy ชอบ moment นั้นที่แบบว่านั่งเล่นเกม เนื้อเรื่อง พูดกับตัวเอง แล้วก็ตกใจ แล้วก็เสพบรรยากาศในเกมอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ก็เลยแบบ เราไปนั่งทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆดีกว่า ซึ่งก็ได้ลองทำนะ ไม่ใช่ไม่ได้ลอง ก็เริ่มจากเกม ไม่แน่ใจว่าเกมอะไร แต่ว่าที่จำได้คือ Resident Evil อยู่ๆ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด มี Summer Sale ใน Steam มั้ง หรืออะไรนี่แหละ สักอย่างหนึ่ง MyThy ก็จัดเลยครับ Resident Evil ตั้งแต่ภาค 2 Remake จนถึงภาค 8 ซื้อเลยทีเดียวจุกๆ นะครับ ก็นั่งเล่นตั้งแต่ภาค 2 Remake ภาค 2 Remake เล่นไปประมาณ
ก่อนแล้วก็แล้ว
4 รอบ
เอาละครับ Fast and Furious
อ๋อ ตอนแรก MyThy เล่นในนี้ก่อน เล่นแค่ภาค 2 กับภาค
เป็นว่าอะไรเนี่ย
3 เล่นแค่ภาค 2 กับภาค 3 ภาค 4 ยังไม่แน่ใจ ตอนนั้นก็เลยซื้อภาค 2 กับภาค 3 มา เล่นภาค 2 Remake อะ ประมาณรวมเบ็ดเสร็จอะ 4 รอบ ก็คือเล่น Claire Redfield 2 รอบ เล่น Leon 2 รอบ แล้วก็เล่นภาค 3 1 รอบ เพราะว่าภาค 3 อะ MyThy รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุก แล้วพอเล่นภาค 2 ภาค 3 เสร็จปุ๊บ แล้วก็ซื้อภาค 4 5 6 7 8 มานะครับ ตอนนั้นก็ต้องขอบคุณ mod ซับไทยจากคุณนูบ Translator ด้วย ที่ทำให้ MyThy ได้เสพบรรยากาศ พร้อมบทพูดของตัวละคร อย่าง Leon S. Kennedy หรือที่ MyThy เรียกว่า ไอ้หนุ่มดวงซวยนะครับ เพราะว่าไปที่ไหนก็ซวยที่นั่น แล้วก็อีธานนาเกลือ ที่ไม่มีของให้อีธานเลย แต่ก็สนุกมากๆเลย แล้วก็เล่น 2 ถึง 8 แล้วพอเล่น 2 ถึง 8 เสร็จปุ๊บ เราก็ตันแหละ เอ๊ะ เราจะเล่นอะไรดี MyThy ก็เลยไปซื้อภาค Zero Remaster แล้วก็ภาค 1 Remaster อีก 2 ภาค ก็เท่ากับว่าเล่นหมดเลยตั้งแต่ภาค Zero จนถึงภาค 8 ซึ่งเราก็รู้สึกสนุกมากเลยนะ แบบ enjoy ทั้งบรรยากาศในเกมอย่างภาค Zero หรือภาค 1 เงี้ย เราก็สนุกกับ puzzle ปริศนาต่างๆ ภาค 2 ก็ดีขึ้นมาหน่อยเพราะมันเป็นภาครีเมคใช่ไหมล่ะ ภาพมันก็จะสวย แล้วก็มี puzzle ให้ปวดหัว มี Mr. X ที่คอย ตามตูดเป็น stalker ภาค 3 ก็สนุก แต่ว่าเนื้อเรื่องมันสั้นเฉยๆอย่างเงี้ย ที่เป็น ชื่ออะไรแล้วนะ ช่างมันเถอะเนาะ จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ภาค 4 รีเมคประทับใจมาก แต่ว่าประทับใจที่สุดคือภาค 8 คือซึ้งในความเป็นอีธาน ความเป็นพ่อของอีธานมากๆ ถ้าทุกคนยังไม่เล่นนะ แนะนำเลย คือ 7 กับ 8 ควรเล่นต่อกัน ส่วน 2 ถึง 5 ถึง 6 แล้วแต่เลย มันไม่ได้ต่อกันขนาดนั้น แต่ถ้าจะเล่น 8 แนะนำให้เล่น 7 ก่อน แล้วก็ค่อย 8 สนุกมากจริงๆ พอเล่น 7 เล่นหมดครบทุกภาคปั๊บ เอาล่ะครับ ก็ตัน ไม่มีเกมเล่นแล้วทุกคน เพราะว่า MyThy ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลย ซึ่งพอเราไม่รู้ภาษาอังกฤษ เราก็เล่นเกมมั่วซั่วไม่ได้ใช่ไหม พอเราเล่นแล้วเราไม่เข้าใจในเรื่องก็ไม่อยากเล่นอีก ก็เลยไปซื้อเกมที่ชื่อว่า Devo มาเล่นกับเพื่อน ก่อน Devo MyThy เล่นเกม เอ้ย MyThy ทำช่องที่ชื่อ เอ้ย ทำรายการที่ชื่อว่าลองไปเรื่อย ซึ่งเป็นการแบบหา demo หาเกมอะไรมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ ก็บอกตรงๆว่าได้แรงบันดาลใจหรือจะเรียกว่าก๊อปดีอะมาจากน้าหมูบาสเกมเมอร์นะครับ ก็เลยไปหา demo มาเล่นก็ทำได้อยู่ประมาณ 3-4 เกมมั้ง มีเกม Escape Simulator แล้วก็ White Knuckle แล้วก็เกมอะไรอีกไม่รู้นะครับ แล้วก็มาซื้อ Devo เล่น เพื่อนอยากเล่นก็เลยซื้อ Devo มาเล่น ก็เล่น Devo ได้สักพักหนึ่ง แต่ว่าเพื่อนมาไม่ครบสักที มาไม่ครบสักที เราก็ต้องหาเกมเล่นอีก ก็ไปชวนเพื่อนเล่นเกมนี่ SCUM นะครับ ก็เลยเป็นอะไร เกิดกำเนิดมาเป็น SCUM บอร์ดที่เล่นกับเพื่อน ซึ่งเราก็เล่น SCUM บอร์ดเล่นเป็นหลาย EP อยู่นะ หลายชั่วโมงอยู่นะที่
แต่มันไอ้นี่ยิงตายปะล่ะ
MyThy เล่นน่ะ ถ้าทุกคนสังเกตแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
ใช่มันยิงตาย ยิงเฮียวาลาวินไปสองรอบอ่ะ
จะเป็น
ที่
มิสเตอร์จังหนับเป็นหลักมากกว่า ถ้าใครสงสัยว่า เอ๊ะจังหนับไปไหนแล้ว MyThy มาได้ไง
มันผ่านวาลาวีไปใช่ไหม
ใช่
MyThy กับจังหนับคือช่องเดียวกัน แค่เปลี่ยนจากจังหนับเป็น MyThy นะทุกคน
อ๋อวันละวินเนี่ย
ก็เล่น SCUM บอได้สักพักหนึ่ง แล้วก็
มอไซค์เสียงมอไซค์
ด้วยความที่เกม SCUM อ่ะ
ไป
มันเป็นเกม
เดี๋ยวปล้นไม่อีกคันเดี๋ยวก่อน
Survival ที่กินเวลานานอ่ะ
เลยนะ
ใช้เวลาเล่นนาน ต้อง on แบบหลายชั่วโมง
เดี๋ยวข้ามหินให้ข้ามหินให้พี่มาเลย
มาคอยดูบ้าน แล้วก็มีกฎตามเซิร์ฟต่างๆ อะไรเงี้ย ถ้าคนนึกภาพไม่ออกก็จะคล้ายๆแบบ
จอดแบบแถว
FiveM อะไรเงี้ย ที่เขามีกฎใช่ไหมล่ะ แต่ว่า SCUM ก็จะมีกฎที่เรียกว่าวัน raid บ้าน วันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวัน raid บ้าน วันอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้ยิน
ว่างไม่พร้อมกันอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้อะไร
แล้วทีสะพานเครื่องอยู่นี้
มี
เราก็เลยต้องหาเกมเล่นต่อ เพราะว่าเราต้อง stream ใช่ไหมล่ะ ก็เลยซื้อ Assassin's Creed มา ภาค Syndicate ซึ่งซื้อตาม mod อะ ก็ขอบคุณใครไม่แปลเราแปลนะครับ ที่เขาทำ mod ให้ ก็เล่น Assassin's Syndicate เกมล่าสุดที่เล่น ก็ยังเล่นไม่จบ เพราะว่าด้วยปัญหาหลายอย่าง ใช่ ปัญหาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเล่นๆอยู่คอมค้าง แล้วก็ปัญหาเรื่องค่ากินอยู่ของ MyThy <laughs> ฝนตกอีกแล้ว ใช่ ก็ปัญหาเรื่อง ไม่ใช่ปัญหาหรอก ก็แบบค่ากินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งเราก็ต้องออกไปหาอะไรทำเพิ่มเพื่อเลี้ยงประทังชีวิตตัวเอง ช่วงนี้ก็เลยทำให้ MyThy ไม่ค่อยได้สติครับ ก็เลยเป็นจุดกำเนิดของรายการสิ่งที่ MyThy อยากทำตามความฝันนี้นั่นเอง เพื่อไม่ให้ทุกคนลืม MyThy นะ แล้วก็ย้ำนะว่าจั๋งหนับเท่ากับ MyThy นะ อย่าลืมจ้ะ ใช่ครับ ก็สำหรับใครที่รอ MyThy กลับมาสตรีมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็คือบอกวันไม่ได้ว่าจะเป็นทุกวันไหนหรืออะไรยังไงนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ละกัน เผื่อวันไหนที่ MyThy กลับมาสตรีมก็จะได้แบบว่ามีแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าจั๋งหนับเท่ากับ MyThy นะ ย้ำรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> นั่นแหละครับ ก็สำหรับในส่วนของสตรีม ก็น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็รออะไรลงตัวกว่านี้ จัดแจงปัญหาของ MyThy เองได้เสร็จก็จะกลับมาไลฟ์สตรีมเหมือนเดิม เป็นไปได้ก็อยากกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมทุกวันนะครับ สำหรับข้อแรกเรื่องของการที่ฝันอยากเป็นสตรีมเมอร์ก็เป็นประมาณนี้ ยังไม่ได้หยุดนะทุกคน แต่ขอเวลา MyThy สักนิด จะพยายามกลับมาไลฟ์ทุกวันเหมือนเดิมนะจ๊ะ หน้าหล่อมันกดปุ่มไหนนะ ไม่ใช่อันนี้ นี่ อดทนรอหน่อยนะ เดี๋ยว MyThy จะกลับมานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับหัวข้อสตรีมเมอร์นะฮะ แล้วก็ฝันต่อไปของ MyThy จะเป็นอะไรก็อย่าลืมรอติดตามกันด้วยละกันนะครับ ก็จะทยอยลงถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้ลง จะพยายามลงให้วันละคลิปวันละคลิปเลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ส่วน donate ถึงไม่สตรีมก็ donate ได้นะ ทำหน้าอ้อนก่อนนะ ถึงไม่สตรีมก็ donate ได้นะ อันนี้อ้อนพอไหม จะมีอ้อนกว่านี้ไหม ออนสุดแหละ นะครับ ก็ donate ได้นะครับ แล้วก็ฝาก ดูคลิปย้อนหลังต่างๆให้กับของ MyThy ด้วยแล้วกันนะสำหรับ EP แรกก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ MyThy ด้วยแล้วกันนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ใน EP ที่2นะทุกคน เจอกันนะ บ๊ายบาย จู เอฟเฟกต์มันอันไหนล่ะ นี่ บ๊ายบาย